ดีครับวันนี้เราจะมารีวิว seed seed อะไรเอ่ย seed เหมืองร้างนะครับ ก็พิมพ์ seed ไปว่าห้าห้าสองตัวเท่านั้นนะครับ
วันนี้ผมจะมา เอ้ยวันนี้เขาจะมารีวิวสัก หลายๆ seed อยู่ฮะ
โอเคครับพอ
ที่เขารู้อะ
พอห้าห้าเสร็จแล้วนะครับ
รู้ที่เขา
เราก็เล่นโหมด in in frame หรือเปล่าวะแล้วก็สร้างไปเลยครับ จะเล่น เอ้ย จะเลือก game mode Creative หรือ Survivor ก็ได้นะครับ ให้เรามาตรงตรงนี้นะครับ เดินมาตรงนี้จะอยู่ตรงนี้
เอาหินวางไว้ด้วยฮะ เอาหินวางไว้ด้วยฮะ
อยู่ตรงนี้ปุ๊บนะครับ ขุดลงไปเลยครับปึ๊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 บ พอขุดลงไปแล้วครับมืดครับ
ที่จริงผมเอาหินติดไว้ฮะ
โอเคครับ เอ้ย
อ้าว
อ้าว คือมันมีหรือเปล่าวะ โอเค
ก็ขุดไปเรื่อยๆฮะ
โอเคครับ นี่ครับ
ด้านบนนี้ฮะ
นี่ครับ มันจะมีเหมืองร้างกันเลยทีเดียวนะครับ
เอิมสำรวจกันคนละทางนะฮะ
โอเคครับ เออ
ผมเจอรางรถไฟด้วยแหละ
คือเราก็ไม่ได้เตรียมมานะ
ข้อ ข้อ รางรถไฟฮะ
โอเคครับ
ผมเจอรางรถไฟ
ทำไมเหมืองลึกจังวะ วัด
เหมือนโคตรที่เลย
คือพอเราเจอ ว่าเจอจุดแล้ว จุดมันจะเจอทองไม่ใช่เหรอครับคุณพี่
มันใช่เหรอ
มันจะเจอหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวคุณอยู่ไหนฮะ
ไม่เจอครับ โอเคเนาะ โอเค ก็มีเหล็กมากมายหลายชนิด โอ้ มีไม้ด้วยนะครับ โอเค
คุณอยู่ไหนฮะ
คือผมชาวล็อกครับ ไม่เคยเห็นไม้ โอเค คุณก็รีบไล่ตัดครับ ไป เอ้ย วัด อ๋อ คุณอยู่เอ้ย อยู่ข้างผมเองนี่เองนะครับ ทำธรรมชาติเสียหมดเลย โอ้ยบ้า นี่ครับเราก็ลงมาแบบนี้
เฮ้ย
โอเค
คุณอยู่ไหน
โอ้ มีทองด้วยนะครับ
เอ้ยผมติดใยแมงมุม
มีทองด้วยนะครับ ก้อนเดียวครับ เซฟ โอเคครับ โอ้
โคตรจะ
เย้ ดูครับ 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 โอ้โห
อะไร
รวยครับ มา มาเหมืองนี้รวยแน่
ทองโคตรกากเลยฮะ
โคตรกากครับ แต่ทำแอปเปิลทองได้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วครับ
ที่จริงอยากได้ทองเหมือนกันนะโอ้ผมเจอเหล็กนะ
โอ้เขียวครับ โอ้ย ตกใจหมดเลยครับ
ไม่ต้องกลัวฮะเราเป็นเชียร์ทีมอยู่
ใช่แล้วครับ โอเคเนาะ ทองนี้ก็หลายก้อนเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีน้องเปอร์คุณน้องเปอร์
โอเค มีเยอะเหมือนกัน มีประมาณ
ผมมาสำรวจทางนี้
ว้าวทางนี้มีต่อด้วยครับ โอเคนะครับ
คุณไปไหนฮะ
ก็ seed นี้ก็ ทำให้เราเลยครับ
เอ่อ
โอเค
มารีวิว seed ผมบ้างครับ
เดี๋ยวครับ ผมลืมทุก seed เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาคิดย้อนหลังอีกที
seed เอ็น พี ซี ฮะ
seed เอ็น พี ซี คือเรา
เดี๋ยวเราไปเลยครับต้องตัดคลิปก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ต้องตัดคลิปก็ได้ฮะ
คือ คือเรารีวิวแล้วอ่ะ ไอ้บ้านี่มันอยากรีวิวอีกทีเหรอครับ โอเคครับ ก็ แค่นี้เนาะ คือ ก็ เร็วๆเลย ช้า ก็ ฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ
แล้วฝากแชร์มาด้วยจ้ะ
เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปด้วยนะครับ ลาก่อนครับสวัสดี